การฉีดโบท็อกซ์นะครับ ฉีดวันนี้โบท็อกซ์ก็จะค่อยออกฤทธิ์นะครับ ตั้งแต่ 2 วันจนถึง 14 วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกฤทธิ์สูงสุดเลยครับ ยาวนาน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้โบท็อกซ์ยี่ห้อไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโบท็อกซ์ก็จะค่อยเสื่อมฤทธิ์ลง พอเสื่อมฤทธิ์ลงเราก็สามารถมาเติมโบท็อกซ์ใหม่ได้นะครับ อย่างเช่นหมอ ล่าสุดฉีดไปเมื่อเดือนมกราวันนี้เดือน 6 โบท็อกซ์หมดฤทธิ์แล้ว อย่างเช่นนี้ เราก็มาเติมนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอยนะครับ การฉีดโบท็อกซ์นะครับ ฉีดวันนี้โบท็อกซ์ก็จะค่อยออกฤทธิ์นะครับ ตั้งแต่ 2 วันจนถึง 14 วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกฤทธิ์สูงสุดเลยครับ ยาวนาน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้โบท็อกซ์ยี่ห้อไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโบท็อกซ์ก็จะค่อยเสื่อมฤทธิ์ลง พอเสื่อมฤทธิ์ลงเราก็สามารถมาเติมโบท็อกซ์ใหม่ได้นะครับ อย่างเช่นหมอ ล่าสุดฉีดไปเมื่อเดือนมกราวันนี้เดือน 6 โบท็อกซ์หมดฤทธิ์แล้ว อย่างเช่นนี้ เราก็มาเติมนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดริ้วรอยนะครับ